สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายกิตติรัตน์ ณ ระนองโพสต์ข้อความผ่าน Facebook กิตติรัตน์ ณ ระนองระบุว่ารัฐบาลกำลังขอคนไทย 56 ล้านคนและภาคธุรกิจทั้งรายใหญ่รายกลางรายย่อยช่วยปฏิบัติการพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยให้กลับมาเติบโตตามศักยภาพจะทนเติบโตกระเตาะกระแตะต่ำเตี้ยอย่างที่เป็นมาเป็นอยู่และจะเป็นต่อไปจนคนจบการศึกษามาหางานทำแทบไม่ได้ทำไม ขอเพียงท่านๆทั้ง 56 ล้านคนทั้งรวยไม่รวยช่วยเป็นผู้ใช้เงินที่ชาญฉลาดซื้อสิ่งของที่มีประโยชน์และยิ่งถ้าเน้นไทยทำไทยใช้ไทยเจริญหรือยิ่งกว่านั้น ถ้าเป็นอำเภอเราทำอำเภอเราใช้อำเภอเราเจริญจะยิ่งยอดเยี่ยมเป็นที่สุด ท่านไม่ต้องห่วงของแพงเพราะแรงซื้อเพิ่มนะครับคณะรัฐมนตรีบุคลากรทั้งภาครัฐฝ่ายการเมืองฝ่ายประจำและทีมงานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินกำลังเร่งทำงานกับทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนเพื่อเพิ่มผลิตภาพของสินค้าและบริการให้พร้อมรองรับกำลังซื้อของท่าน โครงการนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นกับดักแห่งความเขลาที่มักอ้างวินัยการเงิน เอาใจผู้กู้ ให้โขกดอกเบี้ยสูงๆและยิ่งสูงขึ้นในภาวะหนี้สาธารณะของรัฐบาลต่ำกว่าหนี้ครัวเรือนท่วมประชาชน กำลังซื้อรอบแรกในรูปดิจิตอลบาทจะสามารถส่งผลต่อเนื่องไปอีกหลายระลอก ธุรกิจจะเริ่มรอด NPL จะเริ่มลดคนจบใหม่จะเริ่มมีงานทำผู้คนจะมีความหวัง ส่วนจะส่งผลแรงขึ้นหรือมากรอบกว่าที่นักโบราณคดีทางเศรษฐมิติปรามาสไว้เพียงใดอยู่ที่เราๆท่านๆครับ ขอกำลังใจให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับ ด้านแกนนำพรรคเพื่อไทยนายปลอดประสพสุรสวดีโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่ามหกรรมผสมสีมาเริ่มทำงานกันเถิดเสียเวลาเปล่าๆไปเกือบ3 เดือนแล้วประเทศชาติประชาชนมีแต่เสียหายที่ผ่านมาดูเหมือนเราใช้เท้าทำงานกันคือกระทืบกันไปกระทืบกันมาจนเละเทะไปหมดหันมาใช้มือและสมองกันเถอะครับ ตอนนี้รัฐบาลผสมก็กำลังหารือเรื่องการผสมสีครม.กันอยู่ต่อไปก็จะเริ่มผสมสีนโยบายกันเพื่อให้ได้สีใหม่ที่สวยที่สุดประชาชนชอบมากที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับว่าจะเป็นภารกิจที่ยากลำบากมากเพราะทุกพรรคใช้แม่สีเป็นสีแก่ๆทึบๆหมดจึงยากเหมือนกันที่ผสมแล้วจะออกมาหวานแหววบรรเจิดจ้าดังนั้นวิธีเริ่มต้นที่ดีคือการที่ทุกพรรคกรุณาลดความเข้มสีของตัวเองลงจะดีมากอย่าถึงกับต้องใช้ยาล้างสีเลย ยังมีอีกกลุ่มคือพวกกองเชียร์หรือ FC ของแต่ละฝ่ายเท่าที่ตรวจดูเหมือนยังมีอารมณ์ค้างๆอยู่พอสมควรจริงจังมั่นใจรักยิ่งกว่าตัวนักการเมืองเองเสียอีกมองมุมหนึ่งก็ดูดีคือเมื่อรักแล้วไม่มีแปรเปลี่ยนแต่ในเมื่อมันเป็นงานการเมืองและการปกครองประเทศไม่ใช่การจีบกันแบบหนุ่มสาวจึงอาจเอามาเป็นแบบอย่างไม่ได้ที่น่าห่วงคือยังมีบางคนบางกลุ่มที่ถูกสื่อพิลึกมอมเมาชอบถือความเกลียดชังเป็นสรณะมักจะเครียดนะครับเชื่อผมเถอะปล่อยวางเสียบ้าง ในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาสำหรับการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย หวังว่าท่านจะทำให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จร่ำรวยเหมือนงานที่ท่านเคยบริหารก็จะดียิ่ง ส่วนพรรคเพื่อไทยคงหายเหนื่อยจากความพยายามหลอมรวมพรรคต่างๆที่เคยไม่ลงรอยกันให้มาร่วมลงเรือลำเดียวกันได้ในครั้งนี้ สุดท้ายคือผมดีใจที่ได้เห็นท่านอดีตนายกทักษิณได้กลับบ้านและมีความสุขบั้นปลายกับครอบครัวลูกหลาน ผมเคยทำงานกับท่าน จึงขอยืนยันว่าท่านเคยทำประโยชน์ต่อประเทศของเรามาอย่างมากมาย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ